การเป่า
การเป่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังอัตตังสังฆสากาตินังธมิโกกาตินันทโรอนุโมทมะ อิมังอัตตังสังฆสากาตินังธมิโกกาตินันทโรอนุโมทมะ อิมังอัตตังสังฆสากาตินังธมิโกกาตินันทโรอนุโมทมะสาธุ อิมังสังฆาติงอธิฐามิอิมังสังฆาติงอธิฐามิอิมังสังฆาติงอธิฐามิ อิมังอุตตรสังฆังอธิฐามิอิมังอุตตรสังฆังอธิฐามิอิมังอุตตรสังฆังอธิฐามิ อิมังอัตตรวาสกังอธิฐามิอิมังอัตตรวาสกังอธิฐามิอิมังอัตตรวาสกังอธิฐามิ อิมังอังสะอธิฐามิอิมังอังสะอธิฐามิอิมังอังสะอธิฐามิ อิมังปตังอธิฐามิอิมังปตังอธิฐามิอิมังปตังอธิฐามิ ก็ขอเจริญสุขเจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกท่านเจริญสุขเจริญพรคุณโยมไม้แล้วก็40 ล้านดวงใจอยู่ที่นี้ โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิมิสการิยทารัง อาโรปิเตหิอภิปุชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวะสุจิระ ปารินิพุทโธปิ ปัญชิมาชนตานุกัมปมนัสสะ อิเมสการเรตุกตปันนา การปุเตปริคันหาตุ อัมหาคังลีคารตังหิตยะ สุขายะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวเทมิ พุทโธ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สาธุธัมโมมิโต สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุสังโฆ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกาวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสะเทวกังสมาระกัง สะพามะกัง สันสพามานิงปะชังสะเทวมนุสสังสยังอภิญญาสาชิกตวาปเวเทสี โยอิมังเทเสสิอาธิการยนัง มาเชการยนังปริโยสนการยนัง สัทธังสัพยัญชนะเกวรปริปุณณังปริสุตัง ธัมมจริยังปกาเส สิ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิ ตามหังภควันตังศิรสานามามิ กราบระลึกถึง พระพุทธคุณพุทโธเป็นพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบ โยโสสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปานายิโก ปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ตามหังธัมมังศิรสานามามิ กราบระลึกถึงพระธรรมคุณ ธัมโมเยโธพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา กราบ โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสายครานิอาทาปุริสบุคารา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเรโย ปาหุเรโย ทักขิเนโยอัญชริกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตัง โลกัสสะ ตามหังสขังอภิปูชยามิตามหังสังฆังศิรสานามามิ กราบระลึกถึงพระสังฆคุณสังโฆ มูมิโตพระสังฆเจ้าพึ่งของเรากราบ พุทโธสุสุโธกรุณามหันนโว โยจันทสุทธปริยานโรจโน โลกัสสะปะปุปะกิเรสการกุ วันทามิพุทธังอามาทะเรนตัง ธัมโมปฏิโปวิยตาสาสตโน โยมะคะปกามาตเพทพินนโก โรกุตตโรโยจะตถาตทิปโร วันทามิธัมมังอามาทะเรนตัง สังโฆสุขิตาพยติเกตสันติโต โยทิตสันโตสุขตานุโพธโก โรระปาหิโนอาริโยโสเมตโส วันทามิสังฆังอามาทะเรนตัง อิเจวะเมกันตาภิปูชเนยกัง วัตถุติยังวันทยตาปิสังกดัง ปุญญังมายายังมะมัสสะภูปัตวา มาโหนตุเวตสะปะภาวะสิทธิยา อิทัตถาคโตโรเกอุปันโน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจเทติโตนิยานิโกอุปสามิโกปรินิพพานิโก สัมโพธคามิสุขตปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวา เอวังชานามะ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขา มรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปา ยาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยคุโก ปิเยหิเวปโยคุโก ยามปีชังนรภติตามปีทุกขัง สังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เสยทีทัง รูปูปาทานขันโด เวทนูปาทานขันโด สัญญูปาทานขันโด สังขารุปาทานขันโด วิญญาณูปาทานขันโด เยสังปาริญญายะ ธารมโนโสภควา อิวังภารังสาวเกวินีติ อิวังภาคาจาปนัสสะภควโต สาวเกสุ อนุสาสนีภาหุรปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติ Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā dukkhaparittā appeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Ciraparinibbutaṃ pitaṃ bhagavantaṃ uddissantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā ākārasmā ārakkhāriyaṃ pabbājitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi. Yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, piyā mamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca catulokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, Sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me. Sukhaṃ ca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva brahmalokā, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dasaññūpahāvena mārokāsaṃ labhantu mā. สาธุ Ahaṃ sukhito homi ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Ahaṃ niddukkho homi อย่าให้ข้าพเจ้ามีความทุกข์ Ahaṃ avero homi อย่าให้ข้าพเจ้ามีเวร Ahaṃ abyāpajjho homi อย่าให้มีใครมาพยาบาทเบียดเบียนข้าพเจ้าเลย Ahaṃ anīgho homi ขอให้ข้าพเจ้าสุขกายสุขใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขพ้นทุกข์ทุกมวลเถิด Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผล ผลบุญนี้แผ่ไปไพศาลถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันประชาชนคนอื่นใกล้ ขอให้ได้ในกุศลบุญฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ได้รับกุศลผลนี้เถิด สาธุ ก็เจริญสุขเจริญพรเนาะ คุณโยมไม้ คุณโยมแม่ทองใบ ก็เป็นการทำวัตร เป็นที่เรียบร้อย นะสำหรับวันนี้ก็มีภารกิจมากมายแต่รู้สึกเหมือนจะปวดหัว นะอโรคยาปรมาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ โรคที่นี้หมายถึงอะไร สภาวะภายในทั้งภายในทั้งภายนอก นะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ชีวิตของเราก็มีนี่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทำงานหาเงิน ซื้อข้าวเลี้ยงครอบครัว วนไปอยู่อย่างนี้นะ ทำงานหาเงิน ใช้จ่ายซื้อครอบครัว มีแค่นั้นเอง นี่เนี่ยแต่ละการที่เราจะดำรงชีวิตด้วยความผาสุกก็คือ อย่าเบียดเบียนผู้อื่นแค่นั้นเองไม่ให้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน หรือครอบครัวเดือดร้อนอย่าทำสังคม อย่าทำให้สังคมเดือดร้อนแค่นั้นนะ ไม่มีอะไรเนาะ นะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ แต่ละคนก็มีภารกิจ มีหน้าที่จะต้องทำ อันนี้เราก็เข้าใจอยู่แล้วในเรื่อง ราวต่างๆ นี่แหละ เหตุผลบางครั้งบางทีเราถึงหลีกเลี่ยงไงว่า เราไม่อยากจะรบกวนญาติโยม เพื่อน YouTube หลายๆท่านนะ เพราะว่า เรานั้นเนี่ย ทำวัด ทั้งเย็นทั้งเช้า แล้วบางทีเราก็ไลฟ์ในแนวตั้งเพื่อที่จะเปิดค่ามองเห็นด้วย วันหนึ่งสองรอบสามรอบ เราถึงต้องไลฟ์ในแนวนอน ไลฟ์แนวนอนแล้วก็ ไลฟ์เวลาประมาณช่วงนี้ คือช่วงเวลาคนที่เขาทำงานกัน แต่เรานั้นเนี่ยเสร็จจากภารกิจทำงานเป็นเรียบร้อย นี่แหละคือช่วงว่างว่างของเรานั้น มีแค่นี้เองหลังจากนั้นทีนี้เราก็ไม่ว่างแล้ว ลงจากไลฟ์นี่ก็คือทำงานต่อ นั่นแหละ มีแค่นี้ทำงานอะไรบ้าง ความสะอาด หรือจะเป็นงาน ซ่อมโทรศัพท์ซ่อม อย่างกองไอเต้นี่ทั้ง อะไรบ้างทั้งลูกมุงลูกหมู ทั้งสว่านทั้ง อะไรเยอะแยะกองไปหมด ของมีแตกมีพังมีเสียเนาะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอยุติการไลฟ์สีไม่เพียงแค่นี้นะก็ขออนุโมทนาบุญกับ คุณโยมแม่ทองใบแล้วก็ คุณโยมหมายก็ขออำนวยพรให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุนะสุขะพระปริพานสารสมบัติเงินทองใช้ไม่ขาดมือสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนทุกครอบครัว ทุกโรคตลอดกาลให้นานเทินสาธุ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวเทมิกรา สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกรา สุปฏิปันโนภควโตสาวสังโฆสังฆังนามามิกราบสาธุสาธุสาธุขอความสุขความเจริญจงมีแก่ทุกท่าน มีสติสตังเดือเจริญสุขเจริญพร